อ่านี่เป็นภาพตอนไปจับกุมเลยนะคะตำรวจบุกไปรวบตัวนางสาวสุภรัตน์หรือมะปรางอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่จังหวัดชลบุรีค่ะก่อนจะส่งไปดำเนินคดีท้องที่เกิดเหตุสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะย้อนวีรกรรมที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าตัวตระเวนหลอกชาวบ้านอ้างว่าจะพาไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้เงินเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาทไม่ต้องมีหนังสือเดินทางไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบินแต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม แปดพัน ถึง สองหมื่น บาทเหยื่อก็หลงเชื่อสูญเงินรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทอาจจะมีผู้เสียหายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน
โอ้โหเป็นร้อยเลยเหรอ
มะปรางอ้างว่าโอนให้เพื่อนเกาหลีไปแล้วหนึ่งล้านบาทล่าสุดเพิ่งเอาเงินไปเสริมคางมา
สวยเลย
เลย คือไม่มีเหลือแล้วอ้างแบบนี้นะนอกจากหลอกชาวบ้านเนี่ยยังหลอกพ่อแม่สามีให้รื้อบ้านออกเดี๋ยวจะทำหลังใหม่ให้เนี่ยก็เหลือแต่โครงแล้วก็ไม่มาสร้างแต่สามีก็ฝากบอกว่าพร้อมให้อภัยนะถ้าพ้นโทษออกมาก็อยากให้กลับตัวเป็นคนดีสามีก็ยังพร้อมให้โอกาส
โอ้โห นี่เหลือแต่โครง